อย่าหยุดเชื่อในเส้นทางที่เธอทำ อย่ายอมหัวใจเธอต้องแข็งแรงแดงหรือเขียว อย่าได้กลัวมันคือเกมนักเทรดตัวจริงต้องลุกยืนแม้ล้มลง
คนในวงการเทรดเถียงกันไม่เคยจบเลยนะ คือระหว่างการค่อยๆ ปั้นพอร์ตแบบ Money Management กับการวัดใจทุ่มหมดหน้าตักหรือ all in ไปเลย ตกลงว่าแนวทางไหนมันดีกว่ากันแน่ วันนี้เรามีข้อมูลมาเพียบเลยครับ ทั้งจากคลิปวิดีโอ บทวิเคราะห์ไปจนถึงกระทู้ในเว็บบอร์ดเลย
ใช่ค่ะ ภารกิจของเราวันนี้ก็คือการกลั่นเอาแก่นของทั้งสองฝั่งออกมาดูกันเลย ว่าเบื้องหลังแนวคิดเรื่องความเสี่ยง ผลตอบแทน แล้วก็ที่สำคัญเลยนะ คือจิตวิทยาของคนเล่นแต่ละสไตล์เนี่ยมันต่างกันยังไง
งั้นเรามาเริ่มจากฝั่ง MM หรือ Money Management ก่อนเลยแล้วกันครับ หลักการมันก็คือการบริหารหน้าตักใช่ไหมครับ เพื่อรักษาเงินทุนไว้ไม่ให้เจ็บหนัก
ถูกต้องเลยค่ะ หัวใจมันคือการอยู่รอด แต่สิ่งที่น่าสนใจคือ MM เนี่ยมันเป็นกลยุทธ์สำหรับเกมยาว คือมันช่วยลดความเครียด ลดผลกระทบทางอารมณ์ได้เยอะมาก
อืม
เพราะว่าการขาดทุนแค่ครั้งเดียวมันไม่ได้หมายความว่าเกมจบ แต่มันเป็นเหมือนโอกาสให้เราได้หยุด ได้ทบทวนข้อผิดพลาด แล้วก็วางแผนใหม่ด้วยเงินที่ยังเหลืออยู่
อ๋อ เหมือนกับว่าถ้าเราจำกัดความเสี่ยงต่อการเทรดไว้ที่ สองเปอร์เซ็นต์ของพอร์ต มันก็แปลว่าเรามีโอกาสแก้ตัวได้ถึง ห้าสิบ ครั้งเลยนะ ก่อนที่เงินจะหมด
ใช่เลยค่ะ
แต่ถ้าเสี่ยง ห้าเปอร์เซ็นต์ก็เหลือโอกาสแค่ ยี่สิบ ครั้ง นี่แหละคือหัวใจของมัน คือการมีโอกาสให้แก้ตัวเสมอ
การมีโอกาสแก้ตัวเยอะๆนี่แหละค่ะ
โอเคครับ ทีนี้มาดูฝั่งตรงข้ามกันบ้าง all in ซึ่งก็ตามชื่อเลยคือเทหมดหน้าตัก เหมือนมีกระสุนแค่นัดเดียวครับ ถ้ายิงพลาดก็คือจบเกมทันที
ใช่ค่ะ แต่ในแหล่งข้อมูลเขาก็ชี้ให้เห็นนะคะว่ามีคนใช้ all in อยู่ สอง ประเภทหลักๆ คือกลุ่มที่รู้ตัวว่ากำลัง all in
ครับ
กลุ่มนี้มักจะผ่านการคิดคำนวณมาแล้วระดับหนึ่ง กับอีกกลุ่มคือไม่รู้ตัว ซึ่งกลุ่มนี้อันตรายมาก
ไม่รู้ตัว
ค่ะ ส่วนใหญ่มักจะเป็นมือใหม่ที่เทรดตามอารมณ์ไปเลย
โห ประเด็นเรื่องจิตวิทยานี่น่าสนใจมากเลยครับ การ all in เนี่ย บ่อยครั้งมันเกิดจากความต้องการรวยเร็วๆ โดยเฉพาะคนที่มีพอร์ตขนาดเล็ก ที่รู้สึกว่า เอ่อ นี่มันเป็นทางลัดเดียวแล้วที่จะสร้างกำไรก้อนใหญ่ได้
จุดนี้มันก็ไปเชื่อมกับแนวคิดเรื่องอัตราส่วนผลตอบแทนต่อความเสี่ยงหรือ risk reward ratio ค่ะ ที่น่าสนใจคือกลยุทธ์ MM เองก็สามารถสร้างผลตอบแทนสูงได้นะ ถ้าเราเน้นการเทรดที่มีค่า RR สูงสูงๆ
อย่างเช่น
เช่นเสี่ยง ห้าเปอร์เซ็นต์เพื่อหวังผลตอบแทน สิบห้าเปอร์เซ็นต์แบบนี้ก็คือ RR หนึ่งต่อ สาม ซึ่งมันก็สามารถทำให้พอร์ตเติบโตได้โดยไม่ต้องเสี่ยงทั้งหมดที่มี
อ๋อ แหล่งข้อมูลก็ย้ำเหมือนกันนะครับว่า high risk high return เนี่ย ควรจะใช้กับเงินทุนจำนวนน้อย เพื่อแลกกับผลตอบแทนสูงๆ ไม่ใช่การเอาเงินก้อนใหญ่ทั้งหมดไปเสี่ยง
แต่ว่ามันมีวิธีใช้ all in ที่ฉลาดกว่านั้นด้วยค่ะ คือการนำกำไรมาเล่น ไม่ใช่เงินทุนหลัก
อธิบายเพิ่มหน่อยได้ไหมครับ
สมมุติว่ามีทุน หมื่น เหรียญแล้วทำกำไรได้ ห้าร้อย เหรียญ ก็อาจจะนำแค่กำไร ห้าร้อย เหรียญนั้นมา all in
อ๋อ
ถ้าพลาดก็แค่เสียกำไรไป เงินต้นยังอยู่ครบ
แต่ถ้าสำเร็จ
ใช่ค่ะ ถ้าสำเร็จเงินก้อนนั้นก็จะกลับมาทำให้พอร์ตหลักของเราโตแบบก้าวกระโดดได้เลย
เข้าใจเลยครับ สุดท้ายแล้วมันก็เลยไม่มีคำตอบที่ตายตัวสินะครับว่าแบบไหนดีกว่ากัน
ไม่มีเลยค่ะ แหล่งข้อมูลส่วนใหญ่สรุปตรงกันว่า มันขึ้นอยู่กับเป้าหมาย สไตล์ แล้วก็ความพอใจของแต่ละคนมากกว่า
ครับ
คำถามสำคัญที่ต้องถามตัวเองก็คือ เราพอใจกับสิ่งที่ทำอยู่หรือยัง สิ่งที่ต้องหลีกเลี่ยงที่สุดเลยก็คือ การเทรดตามอารมณ์ ไม่ว่าจะเป็นความโลภหรือความกลัว
อืม ซึ่งมันมักจะนำไปสู่การ all in โดยที่ไม่ได้ตั้งใจ
ถูกต้องค่ะ การมีแผนการเทรดที่ชัดเจน มีวินัย ตั้งจุด stop loss เนี่ยเป็นเรื่องสำคัญสำหรับทุกกลยุทธ์เลย
ถ้าให้สรุปภาพรวมทั้งหมดนะครับ MM ก็เปรียบเหมือนการวิ่งมาราธอนที่เน้นความสม่ำเสมอยั่งยืน ส่วน All-in ก็คือการวิ่งระยะสั้นที่เสี่ยงสูง แต่ก็มีโอกาสชนะรางวัลใหญ่
หรืออาจจะเป็นการผสมผสานทั้งสองอย่างก็ได้ค่ะ คือวิ่งมาราธอนด้วยเงินทุนหลัก แล้วใช้พลังที่ได้จากกำไรมาวิ่งสปรินต์เป็นครั้งคราว ขอทิ้งท้ายด้วยคำถามชวนคิดหน่อยแล้วกันนะคะ เรามักจะพูดถึงความเสี่ยงที่จะหมดตัวหรือ risk of ruin กันเยอะมาก
ครับ
แต่จะเกิดอะไรขึ้นกับความเสี่ยงที่จะไม่เติบโต หรือ risk of stagnation การใช้กลยุทธ์ MM ที่ระมัดระวังมากเกินไป จนพอร์ตโตช้าเกินกว่าจะบรรลุเป้าหมายทางการเงินได้ทันเวลา อันนี้ก็ถือเป็นความเสี่ยงอีกรูปแบบหนึ่งที่น่าขบคิดเหมือนกันค่ะ